คุณเคยดูหนังสัตว์ประหลาดที่เราต้องเอาใจช่วยฝั่งสัตว์ประหลาดกันไหม นี่คือ Gorgo หนังไคจูจากอังกฤษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องเริ่มที่กลุ่มนักล่าสมบัติไปเจออสุรกายสูง หกสิบห้า ฟุตที่ไอร์แลนด์ เลยจับมันมาที่ลอนดอนเพื่อมาโชว์คณะละครสัตว์เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋า พวกเขาตั้งชื่อมันว่า Gorgo แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าไอตัวที่จับมาเนี่ยเป็นแค่ตัวลูก เพราะแม่ของมันเนี่ยตัวใหญ่ถึง สองร้อย ฟุต ออกล้า ออกล้าบุกถล่มลอนดอนแบบไม่สนหน้าไหนกองทัพก็ไม่อยู่ เพราะเป้าหมายเดียวของเธอนั้นคือพาลูกชายกลับบ้าน แล้วก็จะเห็นว่านี่คือหนังแบบ rip off ก็อดซิลล่านะครับทั้งเทคนิค suitmation โทคุซัตสึเอ่ยแต่ตัว Gorgo เนี่ยมีการใช้หุ่นจริงด้วย ซึ่งถือออกมาในระดับเดียวกับของญี่ปุ่นนะเนาะยุคหกสิบ แต่เอฟเฟกต์ก็ถือว่าดีพอที่ Gorgo เนี่ยเป็นหนึ่งใน สิบห้า เรื่องที่ถูกพิจารณาให้ชิง Oscar สาขาเอฟเฟกต์นะครับ แต่เสียดายที่มันไม่ได้ชิง เพราะถ้าเกิดเรื่องนี้ชิงได้เนี่ยแสดงว่าหนังก็ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ต้องชิงได้ดิ เพราะใช้เอฟเฟกต์แบบเดียวกันเนาะ แต่แหละ Gorgo ก็ถือว่ายังไม่ได้ชิงอะไรนะครับแต่เอาจริงยุคนั้นเนี่ยหลายคนมองว่านี่คือหนังเกรดบีด้วยซ้ำ